สวัสดีครับก็ขอสวัสดีผู้ชมและก็ผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Weekly Strategy นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแชร์วิวนะครับว่า
ครับ
เราณตอนนี้เนี่ยเรามีมุมมองต่อทิศทางตลาดรวมถึง Set Index หลังจากนี้ในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ให้พี่ก๊อฟนะครับมา wrap up กันให้ฟังนะครับ ว่าในณตอนนี้เนี่ยภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีปัจจัยหรือข่าวสำคัญอะไรนะครับ ที่เราต้องทราบกันบ้างณตอนนี้นะครับ
ได้ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับนักลงทุนจาก Money Station ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับคุณเก่งก็ภาพรวมของการลงทุนในส่วนของวันนี้เองนะครับ Weekly Strategy นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเด็นอะไรมีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยฮะมันก็จะมีข่าวในเรื่องของทางฝั่งอเมริกานะครับแบงก์มีการประกาศงบนะครับ Goldman Sachs นะฮะออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับงบออกมาดีนะครับก็ ส่วน Bank of America ก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ช่วย sentiment ในส่วนของฝั่งหุ้นอเมริกานะครับปรับมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับในส่วนของฝั่งพม่าโทษครับอาจจะเป็นต้องเรียกว่าเมียนมานะฮะในส่วนของเมียนมาเนี่ยนะครับก็มีการระงับการชำระหนี้ใช่ไหมครับวันนี้นักวิเคราะห์เรามีให้มุมมองนะครับว่าอาจจะมีผลกระทบจำกัดนะครับเพราะว่าในบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีไปกระจาย การค้าการลงทุนนะครับมี operation ก็ถือว่าเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ผลกระทบก็วิเคราะห์มาแล้วไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกกระทบรุนแรงนะครับก็เป็นจำกัดไปนะครับ ก็ในส่วนของฝั่งอเมริกาเองนะครับเมื่อคืนดัชนีตัว เอส แอนด์ พี ก็ถือว่า rebound ได้พอสมควรนะครับก็ช่วงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี วิกซ์ นะครับหรือ Volatility Index เนี่ยก็ถือว่ามีการ cool down นะครับก็ช่วยสนับสนุนให้ดัชนีในฝั่งของอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในส่วนของ bond yield สิบปีก็ถือว่าไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้ปรับตัวขึ้นไปสูงมากนะครับก็เริ่มอยู่ในเขาเรียกว่า downside เริ่มจำกัดนะครับ
อาครับ
อ่านะครับส่วนถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของข่าวน้ำมันนะครับที่ว่า ทางอเมริกาเนี่ยจะมีการ cap นะครับในส่วนของราคาน้ำมันจากรัสเซียนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิเคราะห์ในฝั่งพลังงานของต่างประเทศเนี่ยมีการวิเคราะห์กันว่ามันดูเป็นไปได้ยากนะครับเพราะถ้ามีการ cap จริงเนี่ยนี่คือเหมือนกับไปแทรกแซงกลไกตลาดของตัวราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติมีการ cap เกิดขึ้นจริงนะครับราคาน้ำมันอาจจะพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญซึ่ง อาจจะขัดแย้งกับทางอเมริกาที่มีความต้องการที่ว่าอาจไม่อยากให้เงินทุนเนี่ยไหลไปสู่ทางรัสเซียนะครับไปสนับสนุนการเกิดสงครามนะครับแล้วก็อยากจะช่วยผู้บริโภคภายในประเทศซึ่ง นักวิเคราะห์บอกว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นจริงแล้วราคาน้ำมันขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญจริงๆเนี่ยอันนี้จริงๆมันจะย้อนแย้งกันกับความตั้งใจแรกที่อยากจะช่วยบรรเทาภาระนะครับของผู้บริโภคที่ต้องใช้ราคาน้ำมันนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามาดูนะครับจะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยราคาน้ำมันดิบนะครับก็ค่อยๆมีการเขาเรียกว่าปรับฐานลงมานะครับ
ครับ
จากที่ขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยตอนนี้ลงมาแล้วมีต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญแล้วด้วยนะครับแต่ก็มี rebound กลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะฮะซึ่ง ถามว่าการ rebound นี้เป็นยังไงนะครับอย่างเมื่อเช้าเราฟังทิศทางกลยุทธ์นะครับก็จะได้ยินว่าเออน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละครับร้อยบวกลบนะครับคงไม่ได้ขึ้นกลับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ก็จะไม่ได้ลงไปเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของขวามือนะครับ จะเห็นว่าราคาตัวแก๊สนะครับก็จากที่ลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยเริ่มเห็นการ rebound ขึ้นนะครับก็ในส่วนของ inflation นะครับหลายท่านก็เห็นว่าเอ๊ะมันจะ peak หรือยังนะครับก็ในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยถือว่าปรับฐานลงมาก็ลดความกังวลมาได้พอสมควรนะครับแม้ว่าจะเริ่มเห็นการ rebound ของราคาแก๊สเล็กน้อยก็ตามนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมอยากจะ lead มาต่อก็คือว่า soft commodity ครับ คือในส่วนของราคาน้ำมันอาจจะ rebound ให้เห็น แต่ว่าในส่วนของ
อืม
soft commodity ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับ พวกข้าวสาลี พวกข้าวโพด
อืม
เหมือนราคาจะยังไม่ได้ rebound
อืม
ราคาอ่อนตัวลงมาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เองก็จะเป็นเรียกปัจจัยที่ว่าเขาเรียกว่าต้นทุนวัตถุดิบ
ครับ อืม
นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ช่วยเขาเรียกว่าคลายกังวลกับบริษัทจดทะเบียนที่มี
อืม
ที่ต้องเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบในการผลิตตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เองเป็นเกี่ยวกับ food inflation ตรงนี้ก็คลายกังวลลงนะครับ
อืม ครับก็เหมือนมาช่วยหนุน sentiment นิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าเราบอกว่าอย่างเมื่อคืนเนี้ยที่ราคาน้ำมัน
ใช่ใช่
rebound ขึ้นมาเนี่ยบางคนก็อาจจะมาถามแล้วว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันดีดขึ้นไปต่อไปทดสอบแถวๆ high เดิมเกิดมันไม่ลงแล้วไอ้มุมมองก่อนหน้านี้ที่ตลาดเขามองว่าเออ
ครับ
inflation น่าจะ peak แล้วแล้วก็ทำให้ตลาดมันผ่อนคลายมากขึ้นในช่วงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับก็คือถ้าเกิดเราไปสังเกตดูนะครับจากอย่างตัวของ
ครับ
bond yield นะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็ยังไม่ได้ react ต่อราคาน้ำมันที่มันฟื้นตัวเมื่อคืนนี้มากนะครับอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าไอ้ความกังวลเรื่อง inflation เนี่ยมันแม้ว่าราคาน้ำมันมันจะ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำให้ตลาดเนี่ยมี concern หรือกลับมา concern เรื่อง inflation นะครับแล้วก็เช้านี้ที่อย่างที่พี่ก๊อฟแชร์ไปเมื่อกี้นะครับก็คือพวก soft commodity เนี่ยมันยังไม่ได้มีการ rebound แรงตามราคาน้ำมันนะครับซึ่งอันนี้มันก็เลยช่วยลด
ใช่ครับ
concern ส่วนนี้ลงไปได้
ใช่ครับช่วงก่อนหน้านี้นี่คือ
นะครับ
soft commodity ก็ขึ้นแรงมาก น้ำมันก็ขึ้นแรงมาก
อืม
คนนี่กลัวกันใหญ่เลยครับ ในส่วนของ inflation นะครับว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงมากนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า
อืม ครับ อา
prop หรือโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เริ่มลดลงเยอะแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังคาดการณ์กันว่าจะขึ้น
อาครับ
เจ็ดสิบห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็ตรงนี้เอง soft commodity ก็ช่วยลดความกังวลในส่วนของเงินเฟ้อลงได้นะครับ คราวนี้เราอาจจะต้องมาติดตามกันครับว่าในส่วนของเช้าวันพรุ่งนี้เราจะรู้ผลนะครับว่าเงินเฟ้อยุโรปนะครับจริงๆยุโรปนี่
อืม
ถ้าเราฟังกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่ายุโรปเริ่มเป็นที่พูดถึงมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะประเด็นเศรษฐกิจเขาค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ
อืม
เงินเฟ้อสูงแต่จะขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะยังดูน่ากังวล
อืม อา
เพราะว่าถ้าขึ้นไปปุ๊บเศรษฐกิจเขายังไม่ได้แข็งแกร่งมาก ยังมีความอ่อนแอมีความแตกต่างกันในภายในยูโรโซนกันอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ อืม
ก็ต้องมาติดตามกันดูครับว่า ตัวเงินเฟ้อนะครับพรุ่งนี้เราจะรู้ผลเนี่ยจะออกมาเป็นเท่าไหร่ จะทำ peak ใหม่ทำ new high ใหม่อีกไหมนะครับ ซึ่งถ้าทำ new high ใหม่นะครับ มันจะมีผลต่อเรื่องของการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของ อี ซี บี นะครับถ้ามีการขึ้นจริง
ครับ
อันนี้เราต้องมาติดตามผลแล้วครับว่าถ้าขึ้นจริงแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะว่าจริงๆเหมือนเท่าที่เราฟังการวิเคราะห์มาเนี่ย ในส่วนของยูโรค่อนข้างอ่อนนะครับอ่อนแอหมายถึงว่าเศรษฐกิจเขาอ่อนแอนะฮะ
ใช่ ใช่อย่างบางประเทศก็ยังก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจก็ยังค่อนข้างอ่อนแอในบางประเทศอ่อนแอมากใช่ไหมบางบางเศรษฐกิจบางประเทศอาจจะรับได้ต่อการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่อ่าในแต่ละประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันก็แตกต่างค่อนข้างเยอะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอติดตาม
อืม ใช่ครับ
อี ซี บี ใช่ไหมครับวันพฤหัสบดีนี้ว่าเฮ้ยเขาจะส่งสัญญาณออกมายังไง
ครับไหนจะเรื่องของเยอรมัน
อืม
และ
อืม
ยุโรปทั้งหมดที่ว่าเรื่องของท่อแก๊ส
ครับ
การส่งผ่านมาจากทางรัสเซียตอนนี้ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังมีการส่งแก๊สมาได้หรือไม่นะครับถ้า
อืม
ส่งมาไม่ได้แล้วกำลังจะเข้าหน้าหนาวเหมือนที่เราได้ยินกันเลยนะครับการวิเคราะห์ตรงนี้
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจยูโรโซนรวมถึงเยอรมันนะครับเพราะว่าเยอรมันตอนนี้ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของที่เราต้องไปซื้อแก๊สจากที่ไม่ใช่รัสเซียเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูงคุณเก่ง
อา ครับ
ก็จะเป็นความกังวลต่อทางเยอรมันนะครับแล้วก็ยุโรปนะฮะส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามอนาคตก็จะมีในเรื่องของอเมริกานะครับก็ยอดการสร้างบ้านนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็อเมริกานี้ก็ต้องติดตามเหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้มันมีความกังวลไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ
อา
นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ recession
ครับ
พอที่ผ่านมาเนี่ย recession กังวลกันค่อนข้างเยอะหุ้นเลยลงนะครับราคาน้ำมันลงที่ผ่านมาก็เพราะว่าเรื่องกังวล
อา
recession ด้วย demand จะหายนะครับก็ต้องมาติดตามกันว่ายอดสร้างบ้านเป็นยังไงนะครับยอด ขายบ้านเขาเรียกว่า existing home sale เนี่ยบ้านมือสองนะครับไหนจะเป็น jobless claim นะครับว่าการว่างงานเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจจริงยังโอเคอยู่ไหมนะครับคุณเก่งเราก็ต้องมาติดตามกันในในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับอันนี้ก็ต้องอ่ะเล่านิดนึงนะครับว่า
ครับ
อย่างไอ้ช่วงตั้งแต่ช่วงปลาย quarter หนึ่งถึง quarter สองเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ความกังวลเรื่อง
อืม
inflation เนี่ยมันมากระทบ ตลาดแล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับว่าไอ้ตัว
ครับ
inflation เนี่ยมันน่าจะ peak แล้วในในในตัวเลขเดือน มิถุนายนที่มันประกาศออกมาเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาสินค้าเกษตร soft commodity ราคาเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยลงแรงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันมันค่อนข้าง
อืม
น่าจะค่อนข้างแน่นอนครับว่า inflation อาจจะ peak ไปแล้วแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า concern เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้หายไปมันอาจจะ shift จาก
ครับ
inflation concern มากลับมาสู่ recession concern ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลายๆประเทศเนี่ยเปราะบางอย่างจีนตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องตลาดอสังหาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกไปเมื่อกี้นะครับที่เขาจะมีประกาศประกาศตัวเลขการสร้างบ้านหรือว่าหรือจะเป็น housing start อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็แนะนำให้จับตาดูเพราะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาบ้านในสหรัฐมันพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงประมาณ
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นฟองสบู่อสังหาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยตัวเลข ยอดขายบ้านใหม่หรือตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยมันเกิดมีทิศทางชะลอตัวลงอย่างชัดเจนอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างนะที่มันอาจจะทำให้ภาพของ recession ในพวกกลุ่มสหรัฐอาจจะรวมถึงกลุ่มยูโรโซนเนี่ยมันอาจจะเริ่มชัดขึ้นและก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อภาพหุ้นโลกและอาจจะกระทบมาถึงตัวของตลาดหุ้นไทยด้วย นะครับ
ครับ จริงๆจะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่กดดันดัชนีของฝั่งอเมริกาเมื่อคืนนี้นะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวคุณเก่งน่าจะอธิบายต่อไปเลยนะครับ
อ๋อ
ก็ Apple ใช่ไหมครับคุณเก่ง
ใช่
ก็เริ่มเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกึ่งกึ่ง leading indicator นะครับว่าเอ๊ะเขากำลังมองอะไรในอนาคตหรือเปล่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจจริงหรือ demand ทั้งหมดนะครับ
ครับก็ต้องบอกว่า Apple เนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการลดการจ้างงานลงนะครับรวมถึงอาจจะมีการลดการใช้จ่ายหรือการ spending นะครับในในในส่วนของตัว
อืม
operation ลงเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ Apple นะแต่ว่ามันยังมีอีกหลายๆบริษัทนะครับในสหรัฐที่เขาเคยออกมาส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เมื่อเมื่อคืนนี้เนี่ยเราเห็นตลาดหุ้นสหรัฐมันอยู่มันตอนที่แรกตอนแรกมันฟื้นขึ้นมาดีๆแล้วมันก็
อืม
หักหัวกลับลงมา
ครับ
ก็เพราะว่าเนี่ยการที่ Apple ออกมาส่งสัญญาณแบบนี้มันส่งมันมันสะท้อนให้เห็นถึงภาพของเศรษฐกิจในในระยะข้างหน้าที่มันมันมีโทนที่เป็นลบมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจอาจจะเริ่มเข้าสู่อาการชะลอตัวจริงๆนะครับคนก็เลยเทขายหุ้นออกมาก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสองปัจจัยที่สู้กันอยู่ปัจจัยแรกก็คือคนที่เขามองว่า
อืม
inflation peak ไปแล้ว ก็น่าจะทำให้ตัวของตัวเลขคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยอาจจะแบบ peak ไปด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับหลังจากนี้เนี่ยบางคนก็มองว่าเออตลาดมันก็น่าจะเริ่มทยอยฟื้นตัวขึ้นได้นะครับหลังจากที่มัน
อืม
price in เรื่อง inflation กับอัตราดอกเบี้ยไปแล้วแต่ก็เราก็ยังแนะนำให้ระวังระมัดระวังอยู่นะครับช่วงสั้นเนี่ยเราอาจจะมองว่าเราเห็นด้วยนะครับว่าตลาดอาจจะมีการฟื้นตัว ขึ้นมาได้รอบหนึ่งแต่ว่าภาพใหญ่ของเราจริงๆเนี่ยเรายังมองว่า ทั้งแนวโน้มของเศรษฐกิจและก็ตลาดหุ้นเนี่ยในภาพใหญ่มันยังอยู่ในขาลงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันยังมีปัจจัยลบที่ยังรอการรับรู้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการชะลอตัวของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับรวมถึง การชะลอตัวของตัวผลประกอบการหรือกำไรบริษัทจดทะเบียนในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะครับที่เรามองว่าหลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสองไปแล้วเนี่ยเราค่อนข้างเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เห็นการปรับลดตัวเลขคาดการณ์กำไรในปีนี้ลง
ครับ
ค่อนข้างแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวของ Index เนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมาได้อีก
ครับผม
นะครับ
ก็คุณเก่งจริงๆเหมือนมีอธิบายนะครับเอามาเล่ากันอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
เราเนี่ยอาจจะเจอการ earning cut หรือการปรับลดประมาณการในหลังการประกาศงบไตรมาสสองนี้นะครับ
ครับ อืม ครับเพราะว่าต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขากำลังพยายามมองหาจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นอยู่เพื่อจะเข้าไปซื้อใช่ไหมครับแต่ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตลาดมักจะ
ครับ
bottom ในช่วงที่แบบอ่ะความกลัวสูงสุดใช่ไหมครับ
อืม
จนแบบอ่าแล้วก็คือเมื่อมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ยก็คือเราอาจจะแบบมองมองเห็นแต่ปัจจัยลบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ตลาดนะตอนนี้มันยังไม่ได้กลัวถึงขั้นสุดนะ
ครับ
นะครับแล้วเกิดเรารู้ในส่วนของ valuation เนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยถูกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือถ้า มองไปอนาคตเนี่ยมันยังมีปัจจัยลบที่ยังรอรับรู้อยู่เลยที่ตลาดยังไม่
ครับ
realize ลงไปในราคาเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าณตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จุดต่ำสุดของตลาดหุ้นนะครับถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยชาร์ตนี้เนี่ยที่เป็นชาร์ตเทคนิคอลนะครับเราก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยแม้ว่ามันจะมีการเลี้ยงตัวได้ครับอันนี้จะเป็นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับแม้ว่าเราจะเห็นนะดัชนีมันมันเริ่มเลี้ยงตัวได้บริเวณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน จุดนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราดูจริงภาพใหญ่เนี่ยมันยังอยู่ในแนวโน้มขาลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมี sentiment บวกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อหรือเรื่อง interest rate projection เนี่ยแต่ว่าในมุมมองของเรานะครับตราบใดที่หนึ่งเลยเนี่ย ทิศแนวโน้มของ index เนี่ยมันยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะครับตัวของ earning ยังยังไม่ได้มีการถูก revise down นะครับรวมถึงตัวของ inflation เนี่ยแม้ว่ามันจะพีคไปแล้วแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ได้ลงมาต่ำกว่าระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือกลับมาแกว่งอยู่ในกรอบที่เหมาะสมเนี่ยบริเวณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันยังฟื้นตัวได้ค่อนข้างยาก
ครับ
นะครับ อย่าง Set Index นะครับต้องบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเคลื่อนไหว underperform ตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยก็มาจากเงินทุนเนี่ยที่มันไหลออกนะครับเพราะต้องบอกว่าตอนนี้สัญญาณการไหลออกของเงินทุนค่อนข้างชัดมากในกลุ่มภูมิภาคเอเชียนะครับโดยเฉพาะไทยเพราะถ้าเกิดเราไปดูเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเงินบาทไทยเนี่ยก็อ่อนค่ามาค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ สามสิบหกจุดห้า บาทต่อ
ครับตอนเหรียญสหรัฐ
เหรียญแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยในก็ถือว่าบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการอ่อนค่าตามภูมิภาคหรือเปล่าจากดอลลาร์ที่มันแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูจริงเนี่ย ในช่วงหนึ่งสัปดาห์เนี่ย performance ของตัวไทยบาทเนี่ยอ่อนค่ามากสุดในภูมิภาค
อ๋อ
นะครับ
ครับ เกี่ยวไหมครับว่าเรายังไม่ขึ้นดอกเบี้ย รอบบ้านเราเริ่มเริ่มมี
ด้วย
นะครับ อย่างมาเลเซียก็คือขึ้นไปแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ ครับก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราแบงก์ชาติเราใจเย็นมากนะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ครับ
เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ น่าจะในเร็วๆนี้การประชุมที่จะถึงนี้นะฮะ
ใช่ก็คือแล้วก็เราก็มองว่าค่อนข้างแน่นอนแหละว่ายังไงแบงก์ชาติก็น่าจะหนีไม่พ้นนะครับที่จะต้อง
ต้องมีการปรับขึ้น
ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนสิงหาคมนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็มองว่าแม้ว่าจะออกขึ้นมาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มองว่ามันก็ยังช้าไปนะครับเมื่อเทียบกับสหรัฐเนี่ยที่ตั้งแต่
ครับ
ต้นปีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นไปเดี๋ยวก็เปอร์เซ็นต์กว่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินบาทมันอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ก็เงินทุนไหลออกนะครับ ไหลกลับไปทางฝั่งอเมริกานะครับก็สอดคล้องกับตัว
ใช่ ช่วงนี้
ยู เอส ดี Index นะฮะ ก็ปรับขึ้นนะครับ อยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว
ครับน้ำมันแพงด้วยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เนี่ยไอตัวของดุลการชำระเงินของเราเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยประสบกับปัญหา
ครับ
Twin Deficit นะ
อืม
ก็คือดุล ดุลการคลังนะครับที่ติดลบแล้วก็ดุลการค้าดุลการชำระเงินก็ติดลบเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเลยเรานำเรานำเข้าน้ำมันสุทธิค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ราคาน้ำมันสูงๆเนี่ยมันเลยส่งผลให้ตัวเลขการนำเข้าเนี่ยมันมูลค่ามันสูงแล้วก็ไปกดดันให้ตัว
ครับผม อืม ครับ
ดุลการค้ามันติดลบนะครับแล้วก็ในฝั่งของดุลบริการก็ต้องบอกว่าแม้การท่องเที่ยวมันเริ่มทยอยฟื้นตัวดีขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเฟสแรกอ่ะคือยังไม่เต็มที่
ยังไม่ได้โตขนาดนั้นเลยครับใช่
ใช่นักท่องเที่ยวจีนก็ยังไม่กลับมามันก็เลยทำให้เนี่ยไอ้ภาวะ twin deficit เนี่ยครับมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เงินบาทเนี่ยมันมันยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อเนื่องอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องมารอดูช่วงครึ่งปีหลังนะว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะเริ่มส่งสัญญาณที่จะอ่อนค่าลงบ้างหรือเปล่านะครับจากไอ้ประเด็นเรื่องเงินเฟ้อ
ครับ
peak หรือหรือ inflation expectation peak เนี่ยอันนี้ต้องรอติดตามกันดูเพราะเพราะว่าถ้าเกิดดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าแล้วค่าเงินเอเชียรวมถึงบาทเริ่มเริ่มเริ่มยืนได้หรือเริ่มกลับมาแข็งค่าได้เนี่ยมันจะช่วยลดผลกระทบเรื่องเงินเงิน flow ไหลออกได้บ้างนะครับ
ครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็ปิดเที่ยงไปก็ลบไป สิบเก้า จุดนะครับคุณเก่ง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
จุดนะครับ ก็ยังถือว่าตลาดเรายังอ่อนอยู่นะครับในช่วงนี้นะฮะ
ครับ ใช่ก็ถ้าเกิดให้พูดจริงเลยตามกราฟนะครับอันนี้เราก็มองว่ามีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับที่เราจะอาจจะได้เห็น เซ็ต Index เนี่ยลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือต่ำกว่าเพราะตอนนี้เราจะเห็นว่าภาพเป็นขาลงชัดเจนครับอ่อนแอค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ทำจุด low ต่ำสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ break high เดิมได้นี่แล้วมองว่าแนวโน้มมันน่าจะไหลต่อนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็มีการแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเออมันเริ่มมีสัญญาณการอ่อนค่าลงมาบ้างแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้อง รอดูนะครับว่าเออตัวของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมัน มันน่าจะเริ่มมีทางที่อ่อนค่าลงหรือยังนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดอ่อนค่าลงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าก็น่าจะช่วย เข้ามาแอบสอบพวกแรงขายต่างชาติได้บ้างนะครับในช่วงนี้
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ ยู เอส ten year bond yield ของสหรัฐนะครับในในมุมมองของ bond yield เนี่ยเรามองว่า yield เนี่ยน่าจะพีคไปแล้วนะครับ ที่เนี่ยช่วงช่วง สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามองว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะได้เริ่มเห็นตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลง
ครับ
นะครับ จากปัจจัยจากปัจจัยที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วก็คือ inflation ที่พีคเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ไทม์ไลน์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ตลาดเขามองไว้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างแน่นอนแหละเพราะถ้าเกิดมองว่า inflation peak ไปแล้วไม่ขึ้นต่อนะครับแผนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงหรือมีความ aggressive ขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะเริ่มเราก็น่าจะเริ่มเห็นแรงซื้อตัวของพันธบัตรกลับเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ yield เนี่ยเริ่มลดระดับลงนะครับในช่วงครึ่งหลังปีนี้ นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น
ภาพนี้คืออะไรครับคุณเก่ง
อันนี้จะเป็นตัวของ yield curve ของสหรัฐนะครับก็คือเอาตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ
ครับ
สิบ ปีลบสองปีนะครับที่เอามาแสดงให้ดูเนี่ยก็คือเราต้องการจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยความกังวลเรื่อง recession ในตลาดเนี่ยมันยังแรงอยู่
อืม
นะมันยังไม่ได้หายไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวของ invert yield curve เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะถ้าเกิดเรา วิเคราะห์ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยอย่างเช่นที่เคยเกิดในช่วงปี
ครับ Hamburger Crisis
Hamburger Crisis ปี สองพันแปดนะครับเราจะเห็นว่าโดยปกติแล้ว
สองพันแปด
invert yield curve เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่
อืม
เศรษฐกิจจะเกิด recession จริงๆ อย่างตอน สองพันแปด ก็เห็นว่า ตัวของ yield curve ของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มทำสัญญาณ invert ตั้งแต่ช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด แล้ว
ครับ
นะครับหลังจากนั้นมาพอปี สองพันแปด ปุ๊บเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ recession เลย
อืม
นะครับเช่นเดียวกับตอนปี สองพันยี่สิบ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะ
ครับ
ที่เราเกิดตอนนั้นที่เกิดช่วงโควิดนะครับก็จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
yield curve ของสหรัฐก็ทำไป invert เหมือนกันในตอนปี สองพันสิบเก้า ช่วงกลางๆปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
ก็เกิด recession เลยแต่
แล้วก็เกิด recession เลย
recession มาอาจจะบางท่านอาจจะบอกว่าเกิดจากโควิดหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นความสอดคล้องกัน
อืม
ในครั้งนี้ก็เริ่มเห็นการเกิด
ใช่
inward yield curve แล้ว
ครับแต่ว่าที่จริงเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปไกลกว่านี้นะก่อนปี
นะฮะ
สองพันสี่ เนี่ย
ครับ
ก็ภาพก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้แหละ
คล้ายเหมือนกัน
พอเกิด invert yield curve ปุ๊บก็มักจะเกิด recession ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาณตรงนี้เนี่ยถ้าเกิด invert yield curve จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โห yield curve มันลงไปต่ำกว่าศูนย์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เยอะเลย
ต่ำกว่าตอนปี สองพันแปด อีกเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าให้ระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นปกติที่ เราอาจจะยังไม่ได้เห็นสัญญาณการเกิด recession ที่ชัดเจนมากแต่ว่าณตอนนี้เราเริ่มเห็นนะครับว่ามันเริ่มเราผมเริ่มเห็นพัฒนาการบางอย่างที่มันอาจจะนำไปสู่
ครับ
recession ได้
อืม
นะครับอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยค่าเงินเอเชียเนี่ย
อ่อนมากเลยนะ
อ่อนมากเลยนะครับแล้วก็ในหลายประเทศเนี่ยเริ่มประสบปัญหาแล้วอย่างล่าสุดก็พม่า
อืม ใช่
ที่ค่าเงินจาร์ด ขึ้นไปอ่อนค่ามากสุดในรอบเป็นประวัติการณ์เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มองว่าไทยก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันการแนะนำให้คอยจับตาดูดีๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่แข็งแรงด้วย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันค่อนข้างเปราะบางแล้วก็ก็ถือว่าพร้อมต่อการเกิด recession นะครับก็แนะนำให้เรามาระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อ นี่เรามาเปรียบเทียบราย sector เลยนะคุณเก่งครับ
ครับก็คือต้องบอกว่าภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมุมมองเรายังค่อนข้างเป็นลบนะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย ด้วย ระยะสั้นที่เราอาจจะมีปัจจัยบวกเข้ามาช่วยหนุนเรื่อง inflation นะครับ
ครับ
เรื่อง bond yield ที่เริ่มลดระดับลงครับเราก็มองว่าในในในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ เราอาจจะยังสามารถเล่นเก็งกำไรได้นะครับโดยที่เราอาจจะ
อืม
แนะลดน้ำหนักพวกหุ้นกลุ่ม inflation play นะครับหรือกลุ่ม defensive play ที่คนเขาเข้าไปเล่นกันในช่วงก่อนในช่วงที่เงินเฟ้อสูงๆเนี่ยอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือกลุ่ม
ครับ
healthcare หรือโรงพยาบาลนะครับที่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่คนเขาก็ตีความว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาตอนที่เงินเฟ้อสูงเนี่ยคนก็เลยหันไปหลบอยู่ในกลุ่ม healthcare ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพอภาพของเงินเฟ้อเริ่ม peak ไปแล้วเราจะเห็นว่าราคาหุ้นกลุ่ม healthcare เนี่ยหลังๆมานี้เริ่มเสียทรงแล้วเริ่มมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มองว่ากระแสเงินทุนเนี่ยมันน่าจะเริ่ม rotate ออกจากกลุ่ม inflation play นะครับไปเข้ากลุ่มอื่นนะครับพวกกลุ่ม
อือฮึ
anti commodity หลังจากนี้เนี่ย
ครับ
น่าจะเริ่มราคาหุ้นน่าจะเริ่มยืนรวมไปถึงฟื้นตัวได้นะครับ ก็จะมีเช่นกลุ่ม property นะครับที่ พอราคาสินค้าโภคภัณฑ์ material cost ปรับลดลงนะครับก็ช่วยลดแรงกดดันเรื่องต้นทุนนะครับรวมถึงไอ้ตัวของ bond yield ที่ลดลงด้วยนะครับอย่าง property แล้วก็มองว่าก็ยังสามารถเล่นได้แม้ว่า อย่างกลุ่ม property เนี่ยเอาจริงเนี่ยเรามองว่าขาขึ้นรอบใหญ่จริงอาจจะต้องรอให้แบงก์ชาติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปสักพักนึงก่อนนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
อืม
ก็กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่ม tourism นะครับที่ราคาหุ้นมัน correct ลงมาค่อนข้างแรงก่อนอันนี้แล้วก็มองว่าเป็นจังหวะที่จะเข้าไปทยอยซื้อกลับได้นะครับจาก ภาพการท่องเที่ยวที่มันยังมีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะโมเมนตัมยังค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
กลุ่ม Finance นะครับหรือกลุ่ม Leasing นะครับจาก bond yield ที่มันลดลงเนี่ยเราก็มองว่าไอ้ราคาหุ้นที่มันลงมาแรงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันเริ่มอยู่ในจุดที่ valuation เริ่มกลับมาน่าสนใจแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงหนุนจากทางด้านของ bond yield ที่มันเริ่มหักหัวลงนะครับ กลุ่ม transportation นะครับกลุ่ม
Commerce ครับ
commerce ก็เหมือนกันนะครับก็คือราคาน้ำมันลดลง material cost ลดลง ก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นหลังจากนี้แหละเริ่มยืนได้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับซึ่งเราก็มองว่าเนี่ยกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยพวก anti commodity เนี่ยหรือ anti yield เนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยหนุนให้ตลาดหุ้นไทยนะครับมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าก็คือเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นกลุ่มที่เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังแนะเป็นอันนี้จะเป็นภาพการกลยุทธ์การเก็งกำไรในระยะสั้นอยู่
ครับ
นะครับ
อ่า เรามามอง target กันเป็นยังไงครับคุณเก่งครับ
ครับก็ Set Index Target นะครับปีนี้เราก็ให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะครับโดยที่เราก็วิเคราะห์จากการใช้ตัวของ
ครับผม
Earning Risk Premium มาจับนะครับ
แล้ว downside risk เราอยู่ตรงไหนครับ
Downside Risk นะครับก็คืออันนี้เนี่ยพออย่างที่บอกไปก็คือเรามองเห็นว่ามันจะเกิด potential earning cut ในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเราก็เลยทำการ factor in ล่วงหน้า
ครับ
นะครับโดยที่ revise down อี พี เอส จาก consensus นะครับลงมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงมีการปรับปรับเพิ่มไอ้ตัวตัว earning risk premium ขึ้นไปด้วยนะครับจากประมาณ
อืม
สองจุดแปด เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ระดับเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรามองว่าเป็นแนวที่
ครับ
น่าจะน่าจะเป็นจุดที่ตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มมี yield ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็น strong support ที่ดีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งพอเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ Set Index Target อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันปรับลดลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือต่ำกว่าเนี่ยอันนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสนะครับที่เริ่มจะเข้าไป ทยอยซื้อนะครับหุ้นได้แล้วนะครับ ในเพื่อเพื่อการเพื่อการลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะครับเรามองว่าเป็นจุดที่ valuation เนี่ยเริ่มกลับมามีความน่าสนใจแล้ว
ได้ครับคุณเก่งครับก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะครับก็ คุณเก่งมองไว้นะครับ SET target หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่มีการไล่เรียงนะครับกลุ่มในแต่ละกลุ่มที่มองว่าจะได้ประโยชน์หรือเป็นกลุ่ม anti commodity นะครับที่ช่วงนี้เรามีมุมมองว่าเงินเฟ้ออาจจะเห็นการ peak ไปแล้วนะครับซึ่งกลุ่มที่จะกลับมา perform ได้ก็คือกลุ่ม anti commodity นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดต Weekly Strategy กันเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe uTrade Channel นะครับก็สำหรับวันนี้ผมกับคุณเก่งขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ